มาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าเขาหวังดีกลัวจะมีคน นะครับกลัวจะมีคนเอากฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไปใช้ประโยชน์ทางการเมืองไปกลั่นแกล้งอะไรกันอ้างอิงสถาบัน นะครับหรือที่เขาเรียกว่าโหรเจ้าอะไรทำนองนี้ เขามีความหวังดีไม่ได้มีเจตนาร้ายก็ประมาณสามข้อเนี่ยนะฮะ นะครับที่ ที่เขาเขาอ้างมาเพื่อต่อสู้ก็ประมาณนี้ นะครับนะ นะครับแต่ฝ่ายที่เขาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยผมเดานะครับ เขาไม่สนใจว่ามีกฎหมายอะไรเขาสนใจแต่เพียงว่ามีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับเดียว นะครับมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเดียวบอกว่าการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือการล้มล้างการปกครองไอ้ตรงนี้แหละครับ นี่แหละเขาเรียกว่าพยานหลักฐานสำคัญที่สุดเลยของปปชนะครับก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย วินิจฉัยแล้วก็ผูกพันทุกองค์กร ทุกคนต้องปฏิบัติตามนั้นเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใหญ่จริงๆครับ ใหญ่จริงๆครับ คำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับใหญ่จริงๆคือผูกพันทุกองค์กรไม่ว่าสภาปปช ศาลอื่นอะไรต่างผูกพันหมด ดังนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยแล้วว่าการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยคือลักษณะของการล้มล้างเนี่ยเขาก็เอาคำพิพากษาตัวนี้แหละครับ เป็นพยานหลักฐานว่า เฮ้ยจบแล้วคุณเถียงอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าศาลตัดสินแล้วต้องเอ่อคุณต้องยอมรับผูกพันหมด ทุกคนทุกองค์กรนะเพราะฉะนั้นมามีพยานหลักฐานมีมูลแล้วคุณมารับทราบข้อกล่าวหา การมารับทราบข้อกล่าวหาก็คือให้ไปชี้แจงถ้าชี้แจงไม่ได้ ก็ชี้มูลชี้มูลเสร็จก็ส่งศาลฎีกาพอส่งศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงก็ นะก็เล่นการเมืองไม่ได้แค่นี้เองก็จบ ก็ตัดสิทธิ์ไปเลยตลอดชีวิตหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับผม ผมมีทำคดีเกี่ยวกับเรื่องผิดจริยธรรมร้ายแรงของสสนะครับเป็นเพื่อนผมเองฮะ ก็โดนกล่าวหาว่า นะตบทรัพย์บ้างอะไรบ้างก็ นะครับสุดท้ายก็ โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว นะครับนะเคยทำมาแล้วคดีแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาเรียกคดีอม เอ่ออมนะ เอ่อนะครับเอ่อคดี ไอ้คมจนี่พูดผิดนะคมจอ่าคดีคมจ อ่านะครับคมจนะอมนี่อาญานักการเมือง อมอาญานักการเมืองคมจคดีอ่าจริยธรรมคมจอืมนะครับนะนะมันก็ชื่อเรียกแปลกๆผมเคยว่าความมาแล้ว นะครับเดี๋ยววันไหนก็จะมาเล่าให้ฟังว่าคดีนี้พอโดนปุ๊บก็จบเลยเหมือนคดีของท่านสสผู้หญิงคนหนึ่งที่ราชบุรีอันนั้นก็บุกรุกป่าก็เรียบร้อยเหมือนกัน นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นก็สสของพรรคก้าวไกลเก่านี้ก็จะมีความเสี่ยง นะครับจะมีความเสี่ยงนะฮะ มีความเสี่ยงในการที่จะโดนตัดสิทธิทางการเมืองเล่นการเมืองไม่ได้ต่อไปแบบที่คุณโรมพูดเวลาผมเหลือน้อยแล้วเพราะนั้นก็มีความเสี่ยง นะครับแต่ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทางสี่สิบสี่สสสู้ต่อไปแต่ แหมในสถานการณ์แบบนี้บ้านเมืองแบบนี้ผมดูแล้ว ผู้มีอำนาจแบบนี้ นะปปชแบบนี้อะไรต่างๆนี้ผมว่า โอกาสรอดก็น้อยนะ นะครับนะสมัยนี้การพิจารณาอะไรต่างๆการชี้มูลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวมันเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมาประกอบกัน นะผมก็พูดไม่ได้ นะครับมันมีอะไรที่นอกเหนือจากกฎหมายนอกเหนือจากพยานหลักฐานมีอภินิหารทางกฎหมาย มันมีประเด็นทางการเมืองมีอะไรต่างๆนะ นะครับ เราดูติดตามข่าวสารที่ผ่านมาสมัยที่แล้วปปชนะครับคนบางคนมันน่าจะได้รับโทษแต่ก็หลุดคดีอะไรต่างๆนะครับนาฬิกาก็เป็นของเพื่อนแหวนก็เป็นของแม่ก็ยังรอดไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังอะไรยังไงมันพูดยากเพราะฉะนั้นคดีของสี่สิบสี่สสก้าวไกลในความเห็นส่วนตัวเนี่ย ผมว่าลำบากมีโอกาสโดนตัดสิทธิ์สูงมากเพราะฉะนั้น พรรคส้มเดี๋ยวก็ต้องเตรียมหาคนรอไว้เลยอันนี้เราคุยตรงไปตรงมานะไม่ต้องไปเข้าข้างอะไรหรอกเข้าข้างพรรคส้มไปก็ไม่ได้อะไรหรอกอันนี้พูดในฐานะ คนที่มาอยู่ในแวดวงกฎหมายมาสามสิบเก้าปีเนี่ยลำบาก นะลำบากไม่รู้จะมีใครรอดไปบ้างหรือเปล่านะครับมันก็อย่างว่านะ การแข่งขันทางการเมืองตอนนี้มันเหลือสองขั้วครับ คือขั้วแดงกับขั้วส้ม นะครับนะผู้มีอำนาจก็ใช้บริการเพื่อไทยก็คืออคนเสื้อแดงอ่าอ่าสีแดง กับสีน้ำเงินเนี่ยรวมกันสู้กับใครฮะ สู้กับส้มก็มีคุณทักษิณคุณอนุทินเป็นหัวหอก นะก็รวมตัวกันหมดอะ บ้านใหญ่บ้านอะไรต่างๆรวมตัวหมดก็สู้กับส้มส้มก็ลำบากกว่าจะได้เป็นรัฐบาลผมว่ายาก ปีเจ็ดสิบก็เราไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าในเมื่อคุณทักษิณมาเป็นหัวหอกเนี่ยเรตติ้งต่างๆมันก็ดีขึ้นแล้วยังมีอนุทิน นะครับแล้วมีสวสีน้ำเงินมีอะไรต่างๆเนี่ยรวมมัดรวมกันหมด การเลือกตั้งที่ผ่านมานายกอบจมันก็เห็นแล้ว ว่าเขารวมกันหมดบ้านยงบ้านใหญ่รวมกันหมด นะสีนั้นสีนี้มารวมกันหมดนะพรรคส้มอยู่พรรคเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบ การจะสู้กับเขาไม่ใช่เรื่องง่าย โอ้โหต้องต้องมีกระแสมีศรัทธามากจริงๆเพราะพรรคส้มไม่ได้ใช้เงินในการ ซื้อเสียง <coughs> เมื่อไม่ใช้เงินใช้ศรัทธาเนี่ยมันศรัทธามันต้องแบบ ต้องปลุกตลอดเวลาให้คนมีความเชื่อมั่นในพรรคส้มหรือพรรคประชาชน นะครับแต่ผมก็เป็นกำลังใจนะครับผมชอบพรรคที่มันมีอุดมการณ์แต่ว่าพรรคอื่น นะครับเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะมาเล่นการเมืองทุกพรรค นะครับนะพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเราก็ต้องยอมรับพรรคสีน้ำเงินพรรค เขาเป็นรัฐมนตรีเราก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเขามาจากการเลือกตั้ง แต่ผมก็อยากจะให้พรรคที่มีอุดมการณ์ได้มีโอกาสได้บริหารประเทศแต่ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้หรือชาติหน้านะครับเพราะว่ามันมันเล่นแบบรวมอะ เราคนเดียวอย่างเงี้ยสีส้มอยู่สีเดียวเนี้ย <coughs> เจอทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งฟ้าหลากสีน้ำเงินโอ้โห และยังไม่ไม่รวมถึงสวอีกร้อยห้าสิบคนสีน้ำเงินอีก นะใส่เสื้อก็เหมือนกันคิดก็เหมือนกัน นะครับพอเขาบอก walk out มันก็เดินออกไปร้อยห้าสิบคนจากทั้งหมดสองร้อยคน การจะแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายอะไรเป็นเรื่องยากเพราะว่าต้องมีเสียงของเขาต้องหนึ่งในสาม ชาติหน้าตอนบ่ายๆถึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้ ไม่แปลกใจที่พรรคส้ม พรรคประชาชนถึงบอกว่าลงมติไปเลย ผ่านไม่ผ่านนี่มันจบไปเพราะอะไรเพราะรู้อยู่แก่ใจมันแก้ยาก นะครับไหนจะมีอนุทินค้าน นะสวสีน้ำเงินร้อยห้าสิบก็จบแล้ว นะเพื่อไทยก็เป็นไง นะครับเข้าไปนั่งในสภาพรรคอื่นๆเข้าไปนั่งในในสภาไม่ยอมกดบัตร นะทำให้องค์ประชุมไม่ครบ อ้างว่าที่ไม่กดบัตรเพราะว่ากลัวผิดกฎหมาย นะครับนะอ้างว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะศาลรัฐธรรมนูญเคยตัดสินว่า นะครับการแก้ไขทั้งฉบับไม่ได้มันจะกลายเป็นการล้มล้าง การปกครองหรืออะไรไปก็อ้างกันไปเรื่อยอ้างศาลรัฐธรรมนูญครับ ว่าร่างของพรรคเพื่อไทยกับร่างอของพรรคประชาชนเนี่ยสุ่มเสี่ยงแก้ทั้งฉบับ ถ้าแก้ทั้งทั้งฉบับนี่ก็คือการล้มล้างการปกครองทำนองนั้นน่ะก็เลยเข้าไปนั่งในในห้องประชุมรัฐสภาแล้วก็เลยไม่กด บัตรแสดงตัวทำให้ไม่ครบองค์ประชุม ผมคิดว่านะครับการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไหมเพราะคุณไปทำงานแล้วคุณไม่ลงชื่อ เหมือนเราเนี่ยเราเป็นลูกจ้างไปทำงานแล้วเขาบอกต้องตอกบัตรเราไม่ตอกบัตร นะหรือลงชื่อเขาทำงานเราไม่ทำอันนี้ก็เป็นสสเป็นสวเข้าไปทำงานแล้วไม่ยอมเสียบบัตรแสดงตนเวลาเขาขานชื่อก็เลยชื่อไม่มีแต่นั่งหัวโดอยู่งั้นนะบางคนก็ไปนั่งกินกาแฟ นั่งไถมือถืออยู่ใน ในอะไรในร้านอาหารของสภาคนแบบนี้มัน ควรจะต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่นักร้องไปไหนหมดครับ นะครับนักร้องไม่มีใครไปร้องปปชนะว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไหมกินเงินเดือนผสมภาษีเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปทำงานไปนั่งหัวโดยในสภาแต่ไม่ยอมเสียบบัตรเหมือนมาทำงานแล้วก็ไม่เสียบบัตร นะนายจ้างก็ต้องไล่ออกเพราะถือว่าคุณขาด นะแต่ว่าสสสวทำได้หรือครับท่านผู้ทรงเกียรติก็แค่ ก็แค่แค่สงสัย พวกนักร้องไม่รู้หายหัวไปไหนติดคุกกันหมดแล้วมั้ง นักร้องเดี๋ยวนี้ก็ติดคุกไปหมดบางคนก็ไปรับเงินรับทองก็ติดคุกเขา นะครับนะติดคุกไปหลายคนแล้วบางคนก็อยู่ระหว่างการสู้คดีบางคนก็อยู่ในคุกพวกนักร้องนักแฉเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ในคุกหมด ร้องฟรีไม่ค่อยมีแล้วครับ หลายๆคนบอกมีนักร้องในประเทศไทยบางคนเขาบอกว่าเจ็ดวันไม่ทำอะไร ร้องเรียนออกข่าวทุกวันไม่ต้องทำมาหากินไอ้พวกนี้มันบางคนก็เป็นคนดี นะนักร้องจริงๆไม่ต้องทำมาหากินนะทุกวันร้องร้องเรียนอย่างเดียว นะอาชีพอาชีพไม่มีแบบแบบแบบที่คุณทักษิณว่าก็มี นะครับก็คือ เขาเรียกอะไร ไม่มีอาชีพ อาชีพก็คืออาชีพรับจ้างร้องเรียนแบบนี้ก็มี นะครับกับไอ้พวกที่ร้องเรียนโดยสุจริตก็มีมีสองอย่าง นะครับมีสองอย่าง แต่เชื่อทุกคนต้องทำมาหากินใครจะมาช่วยเหลือประชาชนทุกวันโดยที่ไม่ต้องทำมาหากินเจ็ดวันเนี่ยอันนี้แปลกๆพี่น้องครับมันก็ต้องมีธุรกิจมีอะไรของมันที่มันมีรายได้ จากการมาร้องเรียนนี่แหละ นะครับมันมีหลายเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ดูอย่าไปดูอะไรที่มันเกินจริง นะครับนะ เออนะครับ นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องแรกก็เรื่องของสี่สิบสี่สสเนี่ยครับของพรรคก้าวไกลเก่า อืม นะครับนี่ดูภาพเนี่ยตำรวจกำลังจับคนร้ายนะฮะจับนอนคว่ำแล้วก็เอาเข่าอ่าแนบแล้วก็มัดกุญแจคนร้ายเยอะ นะครับเยอะแยะไปหมดวันๆมีแต่คนร้าย <laughs> เพราะนั้นไปไหนมาไหนก็สร้อยเส้ยก็อย่าโชว์เยอะ เพราะเดี๋ยวนี้ทองคำบาทจะห้าหมื่นแล้วมั้ง นะครับพอเห็นทองก็นั่นไปนะครับระวังหน่อยนะครับ ระวังหน่อยนะทำตัวหรูหรานะครับนะมันจะปล้นจะจี้นะครับเงินทองมันหายากก็ใช้วิธีการปล้นเอา อืมนะครับนะครับมีเรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจวันนี้นะฮะ ดา อืมนะครับ นะครับดราม่ากาแฟปลอมเหตุเกิดที่บราซิลประเทศยักษ์ใหญ่กาแฟโลกนะครับ นะดราม่า fake coffee เหตุเกิดที่บราซิลนะครับ ไปไวรัลไปทั่วโซเชียลนะครับหลังสมาคมกาแฟบราซิลโวยแหลกเครื่องดื่มแต่งกลิ่นรสกาแฟทำ packaging เลียนแบบกาแฟแท้ร้องอย.ตรวจสอบความถูกต้อง นะครับเนี่ยก็เป็นคนทำเลียนแบบทำอะไรต่างๆนะ นะครับนี่อะไรครับข่าวเขาบอกหนุ่มอ้างรู้จักพี่เรวัตคว้ามีดขู่กู้ภัยเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็ไปอ้างพี่เรวัตเขา นะครับพี่เรวัตเขาคงไม่ไปยุ่งกับพวกคนไม่ดีหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะ นะครับถึงแม้เขาอาจจะเป็นคนพูดจาโผงผางเนี่ย นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรนะไปอ้างชื่อเนี่ยไปอ้างชื่อพี่เรวัตเขา ไปทำไม่ดีไปกลางแล้วไปอ้างชื่อเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ควรทำนะ ก็เหมือนกับดาราคนหนึ่งไปอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัย นะครับว่าเนี่ยออกรายการโหนกระแสแล้วนะครับสามารถจะฟอกตรงฟอกตัวได้ เออนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าไปอ้างเขานะพี่หนุ่มกรรชัยก็เลยด่าแรงเลยเพราะว่าเขาเสียชื่อ นะจะมาออกรายการเขาต้องเสียเงินเสียทองอ่าเอ่อสิบล้านยี่สิบล้านอะไรเนี่ยเขาก็ไม่พอใจเขาไปแจ้งความ นะนะครับไปแจ้งความว่าไปอ้างชื่อเขานะครับว่าเนี่ยถ้าอยากจะมาแก้ข่าวมาฟอกตัวก็ออกรายการพี่หนุ่มนะ นะครับยี่สิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยพี่หนุ่มเขาบอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่การขายงานนะเอาชื่อผมไปอ้างนะ นะครับนะนะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ อืมนะครับอืม นะนะครับว่ากันไปนะครับ เอ่อนี่ครับอะไรครับ เตือนภัยนะครับหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบเจ็ดปี วูบขณะขับรถติดไฟแดงพลเมืองดีช่วยขับรถมาจอดพักลานจอดโรงแรมก่อนดับคารถคาดหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเหตุเกิดที่จังหวัดนนทบุรี นะครับนี่ก็ต้องระวังนะครับ นะครับต้องระวังนะครับนี่ครับ อืม นะต้องระวังนะครับเนี่ยอายุมากอะไรต่างตรวจสุขภาพบ้าง เนี่ยขับไปขับมาวูบ ร่างกายไม่ไหวก็ยังขับรถอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะอะไรที่มันดูมีประโยชน์นะนะจะขับรถขับลาตรวจสุขภาพตัวเองด้วยตรวจสุขภาพรถด้วยรถพร้อมไหมคนพร้อมไหม อันนี้ข่าวเมื่อแปดชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจากไทยรัฐนิวโชว์เป็นข่าวดีๆผมก็นำเสนอนะ อะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเตือนภัยเนี่ย รายการพี่เดเนี่ยพร้อมเลย นะครับ อืมตำรวจปลอมตัวเข้าแก๊ง รวบโจแว้นจักรยานยนต์บนท้องถนน นะครับนะครับนี่ตำรวจก็ปลอมตัวไปครับจับไอ้พวกแข่งรถแข่งอะไรบนท้องถนนในเหตุการณ์นะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นนะฮะ นะที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับปลอมตัวเป็นเด็กแว้นแล้วก็จับมาได้นะฮะ นะครับเนี่ยพวกนี้พอโดนจับปุ๊บนะ ใช้รถจักรยานยนต์นะใช้รถจักรยานยนต์มาสร้างความเดือดร้อนบนท้องถนนเนี่ย นะครับอัยการเขาจะขอให้ริบรถจักรยานยนต์ตกเป็นของแผ่นดินหมดเนี่ย เพราะเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดเพราะนั้นก็ ฝากด้วย นะครับฝากด้วยนะครับใครมีลูกมีหลานเนี่ยอย่าปล่อยให้มาขับแว้นมาอะไรต่างเขาริบนะหลักกฎหมายทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดโดนริบหมดนะ นะครับเอ่อนะฮะ อืม นะครับนะเพราะนั้นก็ต้องเอ่อระมัดระวังนะครับอืมนะฮะนะครับว่ากันไปนะฮะ เอ่อ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ จากฐานเศรษฐกิจเขาบอกว่าอะไร นะผู้บริหารบริษัทเบนซ์ บอกว่ายอดขายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหกเจ็ดปีที่แล้วคนซื้อรถหรูๆลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Mercedes เขาบอกนะครับโอ้โหเหลือเพียงแค่ เก้าพัน กว่าคันในประเทศไทย นะสาเหตุมาจากการตัดราคาสงครามราคาที่เข้มข้นในตลาดรถหรูคือเดี๋ยวนี้ทุกคนเอาตัวรอด นะรถหรูๆแม่งเยอะแยะหมดแล้วของจีนก็เต็มไปเลยราคาถูกๆเขาขายเป็นล้าน ขาย สามสี่ แสนห้าแสนอย่างเงี้ยจีนก็กระหน่ำ นะครับนะเพราะฉะนั้นรถเบนซ์รถอะไรต่างๆคนซื้อน้อยลงครับคนหรูๆจาก ร้อยคันก็ลดไปสามสิบคันก็ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ก็ลำบากอะนะนะครับลำบากครับนะนะแล้วก็ตลาดรถยนต์เนี่ยซึมยาวครับเศรษฐกิจมันแย่ ทำยอดขายร่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมัยนี้ขับรถธรรมดาอย่างพี่เดเนี่ย รถญี่ปุ่นธรรมดานะแล้วก็มีคนขับรถมีบอดี้การ์ดพอแล้วไม่ต้องไปขับรถปอร์เช่ นะลัมโบกินี่อะไรไม่ต้องขับครับเพราะถ้าขับรถหรูเราก็ต้องไปโกงเข้ามาแล้วมาซื้อรถ สุดท้ายเราก็ต้องไปนอนคุก ของพี่เดก็รถญี่ปุ่นธรรมดาสภาพเครื่องดีเข้าศูนย์ตลอดมีคนขับมีบอดี้การ์ด มีพอแล้วไม่ต้องชีวิต นะครับจริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้เศรษฐกิจแย่เนี่ยเนี่ยบริษัทเบนซ์ยังบอกเลยนะครับเนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยนะเนี่ยยอดขายตกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะผมไม่อยากจะไปซื้อรถเบนซ์ขับอะสบายสบายอย่างเงี้ยพอแล้ว นะครับฝากไว้อืม อืม นะครับ สามนาทีที่ผ่านมาจากสถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี นะครับรายงานข่าวว่านายวีระสมความคิดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองให้สัมภาษณ์ ว่านายสุชาติประธานปปชคนใหม่เป็นหนึ่งในสิบสองคณะกรรมการปปชที่ตัวเองกล่าวหาว่ากล่าวหาต่อศาลทุจริตภาคหนึ่งกรณีปกปิดข้อมูลไม่ยอมให้ไม่ยอมให้เอกสารเกี่ยวกับนาฬิกาลุงป้อม ยี่สิบสองเรือน นะครับโดยขณะนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาคดีของศาลซึ่งตามกำหนดในวันที่สี่มีนาจะมีการไต่สวนมูลฟ้องแต่ปรากฏว่าทางปปชขอเลื่อนนัดตรวจพยานเอกสารถึงสองครั้งทำให้ศาลต้องนัดตรวจเอกสารนัดตรวจเอกสารก่อนและรอนัดไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้ง อันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับส่วนจะเป็นความจริงความเท็จอย่างไรใครชั่วใครดีอะไรผมไม่ทราบ ผมขออนุญาตอ่านรายงานข่าวจาก พี พี ที วี แบบไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับเขาก็บอกนายวีระเนี่ยก็มีการฟ้องร้อง ท่านประธานปปชว่าเป็นหนึ่งในสิบสองคนที่เขาฟ้องอยู่ที่ศาลทุจริตภาคหนึ่ง นะโดยไปกล่าวหาท่านว่าปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง นาฬิกายี่สิบสองเรือนของลุงป้อม นาฬิกาก็เป็นของเพื่อน แหวนก็เป็นของแม่นะครับคดีนี้นะครับส่วนท่านจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรก็ เป็นเรื่องของนายวีระแล้วก็เป็นเรื่องของการพิจารณาคดีในศาลการดำเนินคดีกับ เจ้าหน้าที่ของรัฐระดับกรรมการปปชเนี่ยเอาผิดยาก นะครับผมเป็นทนายความให้สสนะครับ ฟ้องร้อง คณะกรรมการปปชเลขาธิการปปชเนี่ยแพ้หมดนะ <laughs> นะครับผมฟ้องไปเนี่ยแพ้หมด นะครับ นะครับมีคดีเดียวนะครับ นะครับที่ศาลทุจริตทางทางทางภาคภาคอีสานเนี่ย ไม่รู้ภาคสามหรือภาคสี่น่าจะภาคสามหรือภาคสี่ก็ภาคสี่มั้งที่ขอนแก่นฟ้องไปแล้วศาลรับฟ้องแล้วมีการไต่สวนแต่สุดท้ายก็แพ้อีก การฟ้องร้องคณะกรรมการปปชเลขาธิการปปชนี่ยาก นะครับตอนที่ผมฟ้องเนี่ยผมเป็นทนายความให้สสเป็นทนายความให้นายกเทศมนตรีก็ไปฟ้อง สุดท้ายศาลก็บอกว่า คณะกรรมการปปช ใช้อำนาจโดยชอบ นะครับคดีนั้นผมไปฟ้องว่าเนี่ยเขามีการไต่สวนคดีนายกเทศมนตรี นะครับมุกดาหารว่าแต่งตั้งลูกสาวเป็นเลขา นะครับและต่อมาก็ นะครับอัยการ ภาคสี่สั่งไม่ฟ้องคดีเสร็จเด็ดขาดแล้ว รายงานปปชปปชเป็นไง สั่งให้ทำการไต่สวนใหม่ นะครับและบอกว่ายังมีประเด็นอีกประเด็นเรื่องจ่ายเงินเนี่ย ให้กับเลขาของ นายก เทศมนตรีมุกดาหารเนี่ยลูกสาวไปเรียนอยู่ นะ เรียนอยู่เกิน ยี่สิบวันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาทำงานให้ เทศบาลไม่ถึงยี่สิบวันแต่จ่ายเงินเต็มเดือนไม่ได้ผิดระเบียบผิดระเบียบกระทรวงมหาดไทย นะครับผมก็ไปฟ้องว่าหนึ่งห้าเจ็ด ศาลทุจริตก็ยกฟ้องนะครับตอนนี้อุทธรณ์อยู่โดยศาลท่านบอกว่า ในเมื่อปปชเขาไม่เห็นด้วยกับตำรวจอัยการ เขาก็สั่งไต่สวนใหม่ได้เป็นการใช้อำนาจตามมาตราหกสิบหก นะไม่ใช่การรื้อคดีตามมาตราห้าสิบห้าผมฟ้องไปตามมาตราห้าสิบห้าศาลบอกไม่ใช่ไม่ใช่รื้อคดีเป็นคนละประเด็นกันคราวที่แล้วเนี่ยเขาร้องว่า แต่งตั้งลูกสาวซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยมาเป็นเลขานายก ขาดคุณสมบัติหรือไม่อันนั้นจบไปแล้วไม่มีความผิดอันนี้เขามาร้องอีกก็ลูกสาวเรียนหนังสืออยู่แล้วไปจ่ายเงินเต็มเดือนได้ไงต้องจ่ายเป็นรายวันไปเพราะลูกสาวไปเรียนอยู่ที่มหาลัยชื่อดัง เกินยี่สิบวันนะต้องทำงานยี่สิบวันถึงจะได้เงินเดือนเต็มเดือนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยเขาก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นการฟ้องร้อง กรรมการปปชนี่ยากก็ฝากคุณวีระไปด้วย นะครับนะมันยาก การดำเนินคดีกับคณะกรรมการปปชเนี่ยผมฟ้องมาหลายคดีนะภาคหนึ่งก็มี แพ้หมดนะครับการดำเนินคดียากนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับอืม อะไรที่มีประโยชน์ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับอืมนะครับตำรวจ ซี ไอ บี ลงพื้นที่เตือน รักระวังภัยป้องกันไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อ romance scam นะครับนะ romance scam นี่ก็เยอะนะหลอกให้รักอะไรต่างๆคนบางคนรักง่ายเห็นหน้าตาหล่อสวยก็ไปเสียเงินเสียทองก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะ นะครับอืมอืมนะครับมีอะไรบ้างครับ อันนี้อะไรครับฟ้าดินเป็นพยานขณะเปิดงานเลิงนกทา ฉากแผงเหล็กเวทีถล่ม รมชซาบีดาลูกสาวชาดาได้รับบาดเจ็บส่วนสสยโสธรกระดูกสันหลังแตก โอ้ขอแสดงความเสียใจนะอะไรมันเกิดได้ไงเนี่ย ฮะฉากแผงเหล็กเวทีถล่ม <laughs> เนี่ยแสดงไม่เคยได้คำนึงถึงความปลอดภัยกันบ้างเลย นะครับไม่รู้อะไรกันเนี่ยครับเออระมัดระวังกันหน่อยนะบ้านเมืองเรานี่อุบัติเหตุเยอะนะเมื่อก่อนนี้ก็มีพวก นายกเทศมนตรีหรืออะไรอะ เดินเดินไปปรากฏว่าโดนไอ้รถบดถนนทับขาหักอะไรนะมันอะไรกันนะฮะ อืมนะครับเอ่อนะครับมันนะเอาละครับแปดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวผมต้องเข้าไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดไปงานแต่งที่แปดริ้วแล้วไปวัดหลวงพ่อนะฮะก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการ ทนายคลายทุกข์อย่างตลอดเวลาใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็ inbox สอบถามมาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหรือใครจะมากินกาแฟที่ร้านทนายคลายทุกข์ก็มีร้านกาแฟ นะครับก็แวะมาเยี่ยมมาเยียนกันได้ที่รามอินทรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง จุกรูคิดดีทำดีได้ดี คนมีความสุขจะไม่อิจฉาคนอื่น นะครับคนที่อิจฉาคนอื่น